สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ เนี่ยตอนนี้แอดมินนอนป่วยอยู่ นะ นะแอดมิน รอด รอด รอดตายมาได้เพราะทางหลวงลุงตู่ครับ เอ็ม หก ฮะ โอ้โห นะ เออใครบอกว่าสร้างทางนี่ไม่มีประโยชน์ครับใครบอกนะ ทางหลวง เอ็ม หก นะฮะ ช่วยชีวิตแอดมินนะครับ ก็คือว่านะแอดมินนะป่วย รู้สึกเวียนหัวนะครับตั้งแต่ชัยภูมิแล้ว แล้วก็เลยให้แฟนขับรถมา แล้วก็ มันมีรถติดช่วงหนึ่งช่วง ไม่แน่ใจช่วง สี่คิ้วอ่ะช่วงสี่คิ้ว ที่หลวงพ่อคูณอ่ะเออใช่สี่คิ้วหรือด่านขุนทดอ่ะแอดมินไม่แน่ใจ นะเราก็เลยได้ลองเลี้ยวมาทางสี่คิ้ว นะครับ เออแล้วปรากฏว่าเจอทางหลวง เอ็ม หก พอดี ก็เลยได้ขี่เข้าทางหลวง เอ็ม หก ฮะปื๊ดมาทีเดียวถึงปากช่องเลยครับโอ้โห นะถ้าไม่งั้นก็คงจะไปนั่งรถติด นะนั่งรถติดอยู่แถวลำตะคองอยู่นะ โอ้ทางหลวง เอ็ม หก ของลุงตู่นี่ช่วยชีวิตแอดมินจริงๆครับนะ เออเพราะว่าอะไรฮะว่าแอดมินได้มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องนะครับ นะ เออแอดมินเป็นในนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไร อ่ามีอาการเหมือนจะเป็นสโตรกเส้นเลือดในสมองตีบ นะแต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับก็คือมันรู้สึก เวียนหัวหน้ามืดนะครับแล้วก็ชาด้านซ้ายนะแล้วก็เห็นภาพซ้อน นะ เออ นั่นแหละ ถ้าไม่ได้ทางด่วน เอ็ม หก ป่านนี้คง นอนชักดิ้นชักงออยู่แถวลำตะคองแล้ว นะ นี่แหละครับทางด่วนของลุงตู่นะ โอ้โหเออเนี่ยเวลาเวลาคนป่วยคนอะไรนะขึ้นทางด่วน เอ็ม หก นี่ สบาย นะ ช่วงรวดเดียวย่นเวลาได้เยอะ นะครับนะ นี่แหละคือผลงานของลุงตู่ช่วยชีวิตแอดมินไว้นะฉะนั้นช่วงนี้แอดมินก็ต้องขอพักสักวันสองวันนะครับเป็น ขอพักรักษาตัวก่อนนะช่วงนี้ก็ เออ <laughs> เบาหวานความดันไขมันแล้วเจาะเลือดเจอเต็มไปหมดนะครับไขมันสูงนะความดันสูง นะก็ต้องของดขอลาก่อนขอลาพักพักสักวันสองวันนะครับก็แจ้งข่าวให้ทุกคนทราบนะฮะ นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล นะสำหรับใครที่อยากจะ support แอดมินก็เชิญได้นะครับเพราะว่าตอนนี้แอดมินเสียค่ารักษาไป หมื่นแปดพัน นะฮะ นะเสียค่ารถพยาบาลนะที่ ปากช่องมาที่ธรรมศาสตร์ นะครับก็ส่งตัวมา เออเสียค่าเสียค่ารถตั้งหมื่นแปดนะครับใครอยากจะ support ก็ support นะฮะ เออพอช่วงนี้ นะงดงดลงคลิปก็อาจจะขาดรายได้ไปหน่อย นะ เออก็ทำไงได้นะเอาสุขภาพไว้ก่อนนะ เออต้องรักษาสุขภาพไว้ก่อน นะครับนะอาจจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ นะอาจไม่ค่อยมีแรงมาทำคลิปเท่าไหร่นอนอยู่โรงพยาบาลด้วยก็อาจจะไม่สะดวกนี่ก็อัดคลิปในโรงพยาบาล นะครับเออ นะ นะนะครับฝากทุกคนฮะช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ นะ อ๋อ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยช่วงนี้นะอืม นะเรื่องธรรมดาครับล้มเจ็บหมอนนอนเสื่อนะ เออใครที่จะมาสมน้ำหน้าก็สมน้ำหน้าตามสบายนะครับแต่ว่าก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะอย่าให้เป็นอย่างแอดมินกันแล้วกันนะเบาหวานความดันโอ้สารพัดโรคนะ เออ นะครับนะ เออเดี๋ยวไอ้พวกด้อมส้มจะมาสมน้ำหน้าแอดมินแน่เลยนะไม่เป็นไรนะครับนะเรื่องล้มไข้นอนป่วยนี่เป็นได้ทุกคนนะไม่ต้องห่วงหรอก นะเออไม่วันใดก็วันหนึ่งแหละเนาะเออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ